ตรงนี้อันตรายนะคะ ถ้าพายไปอีกนิดนึงคือเข้าหน้าต่างชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ
เสียงออกมาเลยออกมานะ
มีใครอยู่บ้านไหมคะ เดี๋ยวแนนจะเข้าไปดูในบ้านนะคะนี้คือบ้านของแม่เขานะคะ โอ้โห น้ำน้ำท่วมแบบ ไม่มีที่อยู่เลย เดี๋ยวแนนเข้าไปดูนะคะอึ๊บเข้าไปดูกันบ้านกันค่ะแป๊บนึงนะมันลื่น หกเมตรนะคะ พี่จากตรงนี้นะ จากชั้นล่างเลยนะคะหกเมตรนะแนนฝากถึงจิตอาสานะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะ เข้ามาที่นี่บ้านกลุ่มหมู่สามอยุธยานะคะ เข้ามาหาพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่า อันนี้คือชั้นสองนะท่วมชั้นสองแล้วนะคะ หมู่สามบ้านกลุ่มนะคะ อยุธยานะ เพราะว่าใครไม่มีใครเข้ามาเลย เพราะว่าที่นี่น้ำแรงแล้วก็ลึกมากเลยนะคะ แนนฝากด้วยนะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าที่นี่เดือดร้อนขนาดไหนนะคะ แนนฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนต้องไปต่อแล้วนะคะ ไปพ่อไปต่อ ไป
ดันเรือออกเลยดันเรือออก
อึ๊บ ไปแล้วค่ะ พ่อคะแม่คะได้ยินเสียงแนนแล้วออกมาเอาข้าวเลยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ ไปซอยไปซอยนู้นเลยค่ะ ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนนะคะ แค่หิวข้าวก็ออกมาได้เลยค่ะ